ครับวันนี้ผมก็ได้ทำการต่อวงจรการทดลองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ P-Smart สามพัน วัตต์นะครับแบบ Hybrid Inverter ที่เป็น Hybrid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมีระบบชุดชาร์จในตัวเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องต่อแยกระบบชาร์จนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมนำมาทดลองในวันนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องดูดฝุ่นนะครับขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ก็คือสองแรงนั่นเองนะครับเป็นมอเตอร์สองแรงแล้วก็ สว่านมือนะครับขนาด เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับก็เป็น มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ โดยวงจรการทดลองนะครับผมก็ได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบตเจลขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์จำนวนสี่ลูกนะครับอนุกรมกัน มาเข้าตรงนี้นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ พี วี ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมทดลองในวันนี้นะครับ จะเป็นขนาด สามร้อย วัตต์ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ สามร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับอนุกรมกันสามแผงนะครับ ก็จะค่อนข้างหลายขนาดนิดนึงเพราะว่า ของผมสะสมมา หลายรุ่นนะครับ ทยอยซื้อ ทยอยเล่นมาเรื่อยๆนะครับ จนหลังๆก็เริ่มจะเต็มบ้านไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ครับก็บวกลบนะครับเข้าตรงนี้เลยแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะออนระบบเลยนะครับ หลังจากเปิดเบรกเกอร์แบตเราก็ มาโปรดกดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่มทำงานแล้วนะครับ การเปิดเครื่องนะครับควรจะเปิดแบตเตอรี่ก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเริ่มทำงานก่อนนะครับถึงจะเปิดระบบชาร์จลงมา ก็คือระบบแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็ต่อตรงเข้ามาเลยนะครับไม่ได้ผ่านชุด เบรกเกอร์นะครับที่เตรียมไว้ เนื่องจากว่าที่เครื่องก็มีเบรกเกอร์ไว้อยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ต่อ แบบละเอียดนะครับ เอาแค่พอใช้งานได้ให้ดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์เรายังไม่มีไฟขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะ on สวิตช์ ฝั่งแผงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เข้าไป ครับตัวนี้เริ่ม มีสถานะการทำงานเกิดขึ้นนะครับ มีตัวเลขฝั่งแผงเกิดขึ้นนะครับ ได้อยู่ที่หก เก้าสิบ หก เก้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ห้าสิบห้าจุดแปด แอมป์นะครับ สามร้อยห้า วัตต์นะครับ เนื่องจาก ในขณะนี้ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะครับ สี่โมงเย็น ก็ แสงแดดก็เลยได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ทีนี้ก็มาดู การปล่อยไฟฝั่ง Input เอ ซี เข้าไปนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือ Input เอ ซี นะครับ ผมได้ต่อวงจรการทดลองไว้แล้ว นะครับ จ่ายเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ระบบ เอ ซี จะทำงานก็ต่อเมื่อ อ่ามัน มีการชาร์จไม่ทันหรือว่ายังไง ระบบ แผงเราชาร์จไม่ทันหรือว่าใช้แบตจนหมดนะครับ เหมือน เอ ซี ถึงจะเข้ามาช่วยนะครับ หรือเราเลือกเป็นโหมด เอ ซี เลยโดยเฉพาะนะครับ เอ ซี ก็จะทำงานให้เรานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการทำงานฝั่ง เอ ซี นะครับ ไม่มีการชาร์จสังเกตสัญลักษณ์ ไม่มีไฟวิ่งเข้านะครับจากฝั่ง Input ตัวนี้ก็กดดูอะไรไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้กดได้ ตัวนี้ก็กดไม่ได้นะครับ ตัวนี้บอกเปอร์เซ็นต์โหลดนะครับ ตัวนี้ นี่สถานะการทำงานนะครับ ในส่วนแผงของเรานะครับ ก็สามารถรับได้ถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ เป็นรุ่นที่เราทดลองในวันนี้ สามพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มี ยี่สิบสี่ โวลต์ก็มีให้เลือกซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้คือคู่มือการทำงานนะครับ นี่นะครับผม nameplate เครื่อง เครื่องจะเริ่มทำงานที่ หกสิบห้า โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้พังนะครับ ส่วนกระแสชาร์จโซล่าอยู่ที่ หกสิบ แอมป์ เราทดสอบของกระแสดูกันก่อนดีกว่านะครับ กระแส ฝั่ง ดี ซี เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ชาร์จเท่าไหร่ อันนี้กระแสจากแผงนะครับ สองจุดแปด แอมป์นะครับ ขึ้นอยู่ตามสภาพแสงนะครับ กระแสชาร์จ อยู่ที่ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ ก็บูตขึ้นนะครับ ให้มีค่ากระแสสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้คืออุปกรณ์ที่เตรียมไว้ทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่าไหมครับ อันดับแรกนะครับ ลองดูเปอร์เซ็นต์ก่อน ตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะลองที่มอเตอร์ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ สองแรงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นี่คือจุดที่ผมต่อเข้ามานะครับ สำหรับ เป็น เอ ซี output นะครับ ออกมาจากจุดนี้นะครับ ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตที่ฝั่งนี้นะครับ หลอดสีแดงไอ้สีเหลืองขึ้นนะครับ โทษที เป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่สีแดง แล้วก็มาทดลองตัวต่อไปกันเลยนะครับ ได้ทำการต่อสายไว้แล้ว เมื่อกี้นี้ดูได้อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงขณะที่จ่ายโหลดมอเตอร์นะครับ จ่ายโหลดมอเตอร์สว่านนะครับ สูงสุดแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังสามารถ ต่อใช้งานได้อีกหลายอย่างนะครับ ในในขณะที่ทดลองสูงสุดเมื่อกี้นี้นะครับ ครับในส่วนของผมก็คงต้องขอจบการ แนะนำการทดลองการใช้งานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ รุ่นนี้เข้าไปใช้งานนะครับ ก็เข้ามาดูการทดลอง การต่อต่างๆนะครับ ใช้งานได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้ท่านนะครับ ในส่วนของตู้ควบคุมนะครับ เราก็ควรจะมีฟิวส์ มีกันฟ้ามีเบรกเกอร์ฝั่ง ดี ซี นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ฝั่ง เอ ซี Output เอ ซี Input แล้วก็กันฟ้าฝั่งฝั่ง Input นะครับด้วยนะครับ ในการใช้งานจริงนะครับ แต่ทีนี้ผมได้ต่อ ทดลองเฉยๆนะครับ ครับสำหรับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ